ครับก็จากการที่มีการนำเข้าครม.นะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลก็ได้ผ่านในครม.เป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ก็คือเรื่องของ การลดค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการเดินทางของรถไฟสายสีม่วงสีแดง กระทรวงคมนาคมเราก็ได้ทำการนำเสนอว่า คิดว่าน่าจะเป็นการเหมาจ่ายรายวันน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็ใช้ระบบเหมือนกับลักษณะตั๋วร่วม ใช้บัตร EMV เนี่ยของทุกธนาคารได้เลยนะครับขึ้นจากสายสีแดงจะไปค่อมไปสายสีม่วงหรือจากสีม่วงจะค่อมไปสีแดงทุกอย่างได้หมด ก็คือวันหนึ่ง 40 บาทเนี่ยนะ มันจะมีข้อดีสำหรับบุคคลกลุ่มหนึ่ง นั่นคือผู้ปกครองที่ไปส่งบุตรหลานโรงเรียนในช่วงเวลาเช้าแล้วเดินทางกลับมาที่บ้าน กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้จะได้เปรียบ เพราะถ้าหากคุณใช้ 20 บาท ในการเดินทางแต่ละเที่ยว คุณจะต้องจ่ายวันหนึ่ง 80 บาท แต่ถ้าใช้ตั๋วตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมในยุคของนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านจะจ่ายแค่ 40 บาท ก็จะเป็นการลดรายจ่ายลงไป ถึง 50% นี่ก็คือเป็นการลดรายจ่ายและเป็นการเพิ่ม รายได้ให้กับตัวเราเอง ใน อนาคตเนี่ยเราก็คงจะใช้ในลักษณะ บัตรโดยสารร่วม แต่ในอนาคตบัตรโดยสารร่วมอาจจะมี หลายหลายสีที่เราจะต้องเดินทางค่อมไปค่อมมาหรืออะไร คณะกรรมการต่างๆกำลังจะนำเข้าพิจารณา แล้วถึงจะออกมา แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง และขณะนี้วันนี้คือวันที่1 ธันวาคม เราก็จะเริ่มใช้เป็นวันแรก และไปสิ้นสุดคือวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2569 ก็อยากจะเชิญให้พวกเรามาใช้บริการระบบรางให้มากขึ้น มันก็จะเป็นการลด ความแออัดบนผิวจราจรภายในกรุงเทพมหานคร และอีกส่วนหนึ่งในฤดูกาลปัจจุบันนี้ก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวแต่สิ่งที่จะตามมาในเวลาอันใกล้ก็คือ PM 2.5 ก็ขอให้พวกเราช่วยดูแลตัวเองโดยการใส่แมสถือเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดสะดวกประหยัดแล้วก็ในอนาคตพวกเราก็จะเดินทางสะดวกขึ้นกระทรวงคมนาคมเรามีนโยบายที่จะต่อเนื่องไปถึง การที่จะให้รถประจำทางทั้งของขสมก.
และผู้ประกอบการเอกชนที่ได้สัมปทานไป ปรับปรุงเส้นทางเพื่อจะนำคนต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพและรอบๆกรุงเทพเพื่อเข้ามาสู่เส้นทางของระบบรางให้ได้มากที่สุด